มีคลิปคลิปหนึ่งที่ดังในโซเชียลมีเดียเป็นคลิปที่มีลักษณะนะคะเป็นเสื้อตัวหนึ่งแล้วด้านหน้าของเสื้อเนี่ยมีตัวหนังสือสีแดงแล้วก็มีภาพที่สกรีนคล้ายๆกับนักการเมืองท่านหนึ่ง นี่คุณผู้ชมเสื้อตัวนี้แหละค่ะ นะคะที่มีการปรากฏในคลิปบน TikTok เห็นไหมฮะเขาก็ชูเสื้อขึ้นมา แล้วก็ทิ้งลงถังขยะด้วย พาดหัวข่าวบอกว่าเป็น FC หมดรักถ่ายคลิปเอาเสื้อทิ้งถังขยะ
ว่าผู้คน และยุคสมัยจะตา
นี่นะคุณผู้ชมนะ หลังจากคลิปนี้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียปรากฏว่าก็มีผู้คนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากพร้อมทั้งมีการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางนอกจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าผมก็เสื่อมศรัทธากับคนคนนี้จริงครับชัดเจนดีมากๆค่ะเคยถ่ายภาพคู่ตอนนี้ลบทิ้งหมดแล้วเอาไปเช็ดพื้นได้ประโยชน์ค่ะนะฮะแล้วก็มีบอกอุ๊ยเสียงพี่หนุ่มลอยมา โอ้คุณผู้ชมเรียกว่าคอมเมนต์กันเนี่ย เดือดอยู่ละกันทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปยัง TikTok ของคนที่ เขาได้มีการโพสต์คลิปเขาบอกว่าก็ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์พูดแต่สั้นๆว่าก็เป็น FC ตัวยงของตำรวจคนนี้เนี่ยมานานแล้วแหละโดยเฉพาะการทำงานด้านการเมืองแต่เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยได้มีการแสดงความคิดเห็นบอกให้พรรคก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเสียใจถึงกับหมดศรัทธาเลยทีเดียวก็เลยนำเสื้อที่ตัวเองเนี่ย ศรัทธาแล้วก็เคยชื่นชมไปทิ้งขยะตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็น นะฮะ ยัดเสื้อตัวนี้ทิ้งถังขยะแล้วก็ใช้เท้าเหยียบถังขยะ เป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์แล้วก็มีการพูดถึงกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ